กราบนมัสการพระคุณเจ้ากราบสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านสวนพีระมิดนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนมหามงคลยิ่งครับเนื่องจากเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูรรัชกาลที่10ที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยพวกเรานะครับบ้านสวนพีระมิดร่วมกับองค์กรภาคต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนและพี่น้องชาวไทยหลากหลายอาชีพทั่วทั้งประเทศนะครับได้จัดงานเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านขึ้นด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับลำดับต่อไปนะครับพวกเราจะประกอบพิธีนะครับเรียกว่าถวายเครื่องราชสักการะและก็เทิดพระเกียรติด้วยกิจกรรมต่างๆครับผมต่อไปนะครับจะเป็นการวางพานพุ่มทองเงินถวายเครื่องราชสักการะนะครับอันดับแรกนะครับขอกราบเรียนเชิญประธานจัดงานท่านอาจารย์อุบลสุภาเดชาภรณ์เจ้าของบ้านสวนพีระมิดวางพานพุ่มทองเงินถวายเครื่องราชสักการะครับขอกราบเรียนเชิญครับ ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญสหพันธ์คนดนตรีแห่งประเทศไทยครับอาจารย์พิเชษฐ์สุขแพทย์ประธานสหพันธ์คนดนตรีแห่งประเทศไทยและคุณกรุณาพรลิลลี่เลขาธิการสหพันธ์คนดนตรีแห่งประเทศไทยครับ ครับลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญคุณชาญชัยสุภาพันธ์ผู้ทรงคุณวุฒิศาสนาอิสลามที่ปรึกษาโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ และคุณจินตนาอุทยานนานนท์หัวหน้าฝ่ายบุคลากรโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคครับ ครับลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญร้อยตำรวจโทอนุชาติอุดมศิลป์ศิลปินนักร้องชายเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยและอาจารย์พรทิพาพงพรอักษรศิลปินนักร้องหญิงเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยครับ ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญคุณสุมนทิพย์สกุลสุวรรณและคุณนวรัตน์เมธีทวัฒน์จากโรงเลื่อยจักรลพบุรีครับ ครับลำดับถัดไปครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์ทิตยารัตน์ยอดเมืองและคุณศศิวิมลยอดเมืองตัวแทนโรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคารจังหวัดลพบุรีครับ ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญคุณบุษราเพิ่มผลและคุณปรีชาเพิ่มผลจากห้องเสื้อบุษราลพบุรีครับ ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญดร.วรพลกุลสืบและคุณชนเมธพึ่งบ้านเกาะจากคนปั้นดินครับ และลำดับสุดท้ายครับขอเรียนเชิญอาจารย์ดิเรกทรงกัลยาณวัฒน์และพันเอกหญิงพิสมัยกันนิกูลตัวแทนจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีครับ ครับและเราก็ได้เสร็จสิ้นพิธีวางพานพุ่มทองพุ่มเงินถวายเครื่องราชสักการะที่เรียบร้อยแล้วครับ นะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาต้อนรับประธานพิธีด้วยกันครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ยืนขึ้นครับผม นะครับลำดับถัดไปครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานจัดงานท่านอาจารย์อุบลสุภาเดชาภรณ์กล่าวรายงานถึงความร่วมมือในการจัดงานเทิดพระเกียรติในครั้งนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียน ท่านธนงศักดิ์ อุทยานานนท์ อัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลสูง กรุงเทพมหานคร อดีตรองอธิบดีกรมอัยการ ในนามของประธานจัดงานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 65 พรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2560 ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ ทั้งนี้บ้านสวนพีระมิดและคณะศิษย์จากทั่วประเทศและต่างประเทศ ร่วมกับสหพันธ์คนดนตรีแห่งประเทศไทย และองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน อีกทั้งวิทยาลัยนาฏศิลป์ จังหวัดลพบุรี พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้ร่วมกันจัดงานด้วยความจงรักภักดี ด้วยความพร้อมเพรียง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่บ้านสวนพีระมิด อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ซึ่งกิจกรรมนั้นจะเริ่มตั้งแต่การเริ่มทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ การบำเพ็ญตนเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ด้วยการพัฒนาทำความสะอาดสถานที่ในเขตบุญ กิจกรรม ถวายราชสักการะและการถวายพระพรชัยมงคล การแสดงโขนเทิดพระเกียรติ เรื่องรามเกียรติ์ ชุดพระรามคืนนคร การร้องเพลงเทิดพระเกียรติ การร้องเพลงประสานเสียง เพลงพระราชนิพนธ์ การร่วมรำกลุ่มใหญ่ ถวายพระพรชัยมงคล เพลงรัชกาลที่ 10 และการสวดมนต์ทำสมาธิอุทิศบุญ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้ทำเพื่อน้อมถวายพระพรชัยมงคล และถวายเป็นพระราชกุศล ด้วยพลังความจงรักภักดี และพลังสามัคคี การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีกิจกรรมต่างๆมากมาย ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว อันเนื่องมาจากพระราชกรณียกิจและผลอันก่อเกิดจากการทรงงานหนักของพระองค์ จนเกิดเป็นความสุขทุกภูมิภาคทั่วไทย เป็นการแสดงถึงการน้อม สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน มีความรู้สึกร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว นั่นคือการร่วมกันตั้งปณิธาน สร้างความรัก ความสามัคคี เพื่อพระเจ้าอยู่หัว เพื่อประเทศไทย และขอรวมพลังใจ ถวายความภักดี สืบนิรันดร์ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลยิ่งแล้ว ในนามของผู้ร่วมพิธีทุกคน ขอกราบเรียนเชิญ ท่านธนงศักดิ์ อุทยานานนท์ อัยการพิเศษ ฝ่ายคดีศาลสูง กรุงเทพมหานคร อดีตรองอธิบดีกรมอัยการ ถวายเครื่องราชสักการะ และประกอบพิธีเปิดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในวโรกาส มหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 65 พรรษา ณ บ้านสวนพีระมิด ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เชิญท่านประธานนะครับ กล่าวเปิดงานเทิดพระเกียรติในวันนี้ครับ
เรียนท่านอาจารย์อุบล สุภาเดชาภรณ์ประธานจัดงาน สหพันธ์คนดนตรีแห่งประเทศไทย และทุกๆท่านที่ร่วมงาน ได้พร้อมใจกันด้วยความสมัครสมานสามัคคี จัดงานกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพวรางกูล เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ บ้านสวนพีระมิด อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก อย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ท่านมีต่อพระสกนิกรชาวไทย ทรงพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่อความสุขของประชาชนชาวไทย เหล่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จึงมาแสดงความรัก ความสามัคคี พร้อมน้อมใจเป็นหนึ่งเดียว ถวายความจงรักภักดี และร่วมอธิษฐาน ถวายพระพรชัย ให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ พระสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ และสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงชนชาวไทย ตราบจิรัตติกาล ณ โอกาสนี้ ผมขอเปิดงานกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ บ้านสวนพีระมิด อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ขอให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จตามเจตจำนงทุกประการ และที่สำคัญยิ่ง งานในครั้งนี้ได้ประจักษ์ถึงความรู้สึกของทุกท่าน ที่ได้มาพร้อมรวมกันเพื่อแสดงออกถึงการถวายความภักดีตราบนิรันดร์
ลำดับถัดไปนะครับท่านประธานจะกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลนะครับขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นนะครับ
ขอท่านผู้มีเกียรติกรุณากล่าวตามข้าพเจ้านะครับ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนงศักดิ์อุทยานานนท์ ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันนะครับและท่านประธานเป็นผู้ร้องนำนะครับ
พระพุทธเจ้า เอามาโนและศิรกา นพระภูมิบาทบุญยเร เอกบรมจักริน พระสยามมิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริวาร ผลพระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุข
ท่านเชิญทุกท่านนั่งครับ นะครับเราก็ได้เสร็จสิ้นพิธีถวายเครื่องราชสักการะและถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สมเด็จมหาวชิราลงกรณ บดินทร เทพยวรางกูล ข้าพเจ้าขอกล่าวเทิดทูน พระเกียรติคุณ พระบุญ ญา เหนือเกล้าของชาวไทยพระยิ่งใหญ่สมมหา
ประกายแห่งสายฟ้าพระศาสตราขององค์อินทร์
ประกายแห่งสายฟ้าพระศาสตราขององค์ ประดับเพชรเกร็ดแวววามงามวิลาศศาสตร์และศิลป์
นอเนื้อเชื้อบดินทระเทพยวรางกู
หน่อเนื้อเชื้อบดินทระเทพยวรางกูล ชาวไทยพร้อมใจอัญเชิญพระดำเนินสู่ไอศูนย์
สืบพงวงตระกูลพูนพิพัฒน์ สวัสดี
สืบพงษ์วงตระกูลภูลพิพัฒน์สวัสดี ขอพระองค์ทรงครองเมืองงามประเทืองรุ่งเรืองศรี
เทิดพระบารมีขอส่งเป็นสีมงคลชัย
เทิดพระบารมีขอทรงเป็นศรีมงคลชัย เหนือกล้าวของชาวไทยพระยิ่งใหญ่สมมหา
ประกายแห่งสายฟ้าพระศาสตราขององค์อินทร์
ประกายแห่งสายฟ้าพระศาสตราขององค์อินทร์ ประดับเพชรเกร็ดแวววามงามวิลาศศาสตร์และศิลป์
นอเนื้อเชื่อบดินทรเทพยวรางกู
หน่อเนื้อเชื้อบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยพร้อมใจอัญเชิญพระดำเนินสู่ไอศูนย์
สืบพงวงตระกูลภูลพิพัฒน์สวัสดี
สืบพงษ์วงตระกูลภูลพิพัฒน์สวัสดี ขอพระองค์ทรงครองเมืองงามประเทืองรุ่งเรืองศรี
เทิดพระบารมีขอส่งเป็นสีมงคลชัย
เทิดพระบารมีขอทรงเป็นศรีมงคลชัย ชโยชโย